สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าสทก
ค่ะ สทก
แต่ก็อาจจะเอ่อไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่สิทธิ์แบบไหน จากข้อมูลที่เราหามานะครับสทกหรือสิทธิทำกินเนี่ยจริงๆมันคือหนังสืออนุญาต
อือหือ
ให้เข้าไปใช้ประโยชน์หรืออยู่อาศัยในพื้นที่เอ่อป่าสงวนแห่งชาติที่เสื่อมโทรมได้อย่างถูกกฎหมายครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะคะ ที่ภาครัฐคือกรมป่าไม้เนี่ยใช้แก้ปัญหาให้ประชาชนที่อาจจะเข้าไปทำกิน หรือบางทีก็อยู่อาศัยในเขตป่าสงวนยุคก่อนแล้วนะคะ
อ๋อ ต้องอยู่ก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนที่รัฐจะประกาศพื้นที่นั้นเป็นเขตปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ซึ่งมันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อให้จัดการพื้นที่แบบนี้ได้
เข้าใจแล้วครับ งั้นมาดูกันเลย หัวใจสำคัญของสทกคืออะไร ทำไมถึงต้องมีเงื่อนไขเอ่อค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือสทกเนี่ยจะออกให้ได้ก็เฉพาะในพื้นที่ป่าสงวนที่มันเอ่อเสื่อมโทรมไปแล้วจริง
ใช่ค่ะ ต้องเสื่อมโทรมแล้วอืม
ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปบุกรุกใหม่แล้วขอได้
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ แล้วก็ถึงแม้กรมป่าไม้จะเป็นหน่วยงานที่อนุญาตนะคะ แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้ลงนามในหนังสืออนุญาต ที่ต่างจากเอกสารสิทธิที่ดินทั่วไปมากๆเลย คือสทกนี้ห้ามซื้อขายนะคะ
ห้ามซื้อขายเลย
ค่ะ ห้ามเด็ดขาด แต่ว่าสามารถตกทอดเป็นมรดกให้กับทายาทได้
อ้อ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการพยายามสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวที่เขาทำกินอยู่ตรงนั้น แต่ก็จำกัดเรื่องการเปลี่ยนมือไปสู่นายทุนอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม มีประเด็นเรื่องค่าธรรมเนียมด้วยใช่ไหมครับ เหมือนว่าไม่ใช่ทุกแบบที่ต้องจ่าย
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าเป็นหนังสืออนุญาตฉบับแรกเลยที่เรียกว่าสทกหนึ่งก อันนั้นจะยังไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ
ครับ
แต่พอเป็นการต่ออายุในรูปแบบอื่นๆนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมรายปีเข้ามา ซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะคะ เหมือนเป็นค่าดูแลพื้นที่ไป
ถ้าอย่างนั้นประเภทของสทกที่มี มันต่างกันยังไงบ้างครับ เห็นว่ามี สาม แบบหลัก
ค่ะ หลักๆก็คือสทกหนึ่งก เป็นเหมือนขั้นเริ่มต้นเลย ให้สิทธิ์ ห้า ปีนะคะ พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
ๆ ห้า ปีไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
ค่ะ ถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขดี ครบ ห้า ปี ก็อาจจะต่อเป็นสทกสองกได้อีก ห้า ปี
อ๋อ ต่อได้อีก
ค่ะ ในพื้นที่เท่าเดิม แต่คราวนี้จะเริ่มมีค่าธรรมเนียมเข้ามานิดหน่อย ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อไร่ต่อปีค่ะ
ครับผม
ส่วนสทกหนึ่งขอนี่จะต่างออกไปหน่อย คือสำหรับคนที่อาจจะครอบครองที่ดินเกิน ยี่สิบ ไร่ แต่ว่าไม่เกิน สามสิบห้า ไร่ แล้วก็ตั้งใจจะปลูกป่าหรือไม้ยืนต้นในส่วนที่เกิน ยี่สิบ ไร่ อันนี้จะให้สิทธิ์ยาวถึง สิบ ปีเลยค่ะ
โอ้ สิบ ปี
ค่ะ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเท่ากันกับ สองก คือ ยี่สิบ บาทต่อไร่ต่อปี การแบ่งประเภทแบบนี้มันก็สะท้อนเป้าหมายเหมือนกันนะคะ ที่อยากให้มีการฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่นั้นๆ ด้วย
เข้าใจครับ แล้วใครบ้างครับที่จะขอสทกได้ ต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ต้องเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ไม่ใช่องค์กรหรือบริษัท หน้าครอบครัวแล้วก็ย้ำอีกทีนะคะ ว่าต้องเป็นคนที่ทำกินหรืออยู่อาศัยในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมผืนนั้นอยู่ก่อนแล้วจริง ๆ
อยู่ก่อน
ค่ะ ก่อนการประกาศเขตปรับปรุงอะค่ะ
ครับ ส่วนตัวพื้นที่เองก็ต้องชัดเจนว่าเป็นป่าเสื่อมโทรม และก็สำคัญคือต้องไม่ใช่พื้นที่ที่เปราะบางทางนิเวศ อย่างเช่น พื้นที่ต้นน้ำลำธาร
อือฮึ
หรือเขาที่ชันมากๆ หรือที่วิวสวยๆ หรือป่าอนุรักษ์ประเภทอื่นๆ นะครับ รวมถึงป่าชายเลน หรือพื้นที่โครงการปลูกป่าของรัฐเองด้วย
ใช่ค่ะ พวกนั้นจะกันไว้เลย
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย คือสิทธิกับหน้าที่ คนที่ได้สทกไป เขาได้อะไร และต้องทำอะไรบ้างครับ
สิทธิหลักๆ ก็คือการอยู่อาศัยทำกินได้แบบถูกกฎหมายนะคะ
ครับ
ตกทอดให้ทายาทได้ ถ้าปลูกต้นไม้เองในที่ดินสทกเนี่ย ก็สามารถขออนุญาตตัดมาใช้ หรือจะขายก็ได้ โดยไม่ต้องเสียค่าภาคหลวงเหมือนไม้ในป่าธรรมชาติ
อ๋อ อันนี้ดีเลย
ค่ะ แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือใช้สทกเป็นหลักประกันขอสินเชื่อเพื่อการเกษตรกับธกสได้ด้วยนะคะ
อ๋อ ธนาคารเพื่อการเกษตร
ใช่ค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเรื่องเงินทุนหมุนเวียนได้มากเลยค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์มากนะครับ แต่ก็เอ่อคงมีข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ หน้าที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย หลักๆ เลยคือต้องทำประโยชน์ด้วยตัวเอง หรือคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะ
ครับ
ห้ามให้คนนอกเช่าหรือใช้ประโยชน์แทน ห้ามซื้อขายสิทธิ์เด็ดขาด อันนี้ย้ำหลายครั้งเลยค่ะ
ครับผม ย้ำเลยว่าห้ามซื้อขาย
ค่ะ แล้วก็ห้ามทิ้งที่ดินให้รกร้าง ห้ามขยายพื้นที่บุกรุกป่าเพิ่มเติมเด็ดขาด และต้องอำนวยความสะดวกให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เวลาเขาเข้ามาตรวจสอบพื้นที่เสมอค่ะ
แล้วถ้าเกิดเอ่อทำผิดเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ผลจะเป็นยังไง
ผลคือถูกเพิกถอนสิทธิ์ทันทีเลยค่ะ
เพิกถอนเลย
ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายอะไรใด ๆ ได้เลยนะคะ ถือว่าผิดข้อตกลงในการอนุญาตแต่แรก กรมป่าไม้เอง เขาก็มีหน้าที่ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินสทกเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนยังทำตามกติกา
ครับผม ชัดเจนมาก สรุปแล้วสทกก็เหมือนเป็นเครื่องมือจัดระเบียบที่ดินในเขตป่าเสื่อมโทรม ให้คนที่เขาอยู่ตรงนั้นเดิมเนี่ยมีสถานะถูกกฎหมาย
อือฮึ
ภายใต้กรอบกติกาที่ชัดเจน ถึงจะซื้อขายไม่ได้ แต่ก็ยังส่งต่อให้ลูกหลานได้
ใช่ค่ะ
แถมยังมีช่องทางเข้าถึงสินเชื่อเพื่อพัฒนาอาชีพได้ด้วย
หัวใจสำคัญจริง ๆสำหรับผู้ถือสทกก็คือการเข้าใจและปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ เพราะมันคือหลักประกันเดียวนะคะ ที่จะรักษาสิทธิ์ในการใช้ที่ดินผืนนั้นไว้ได้ มันเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างความต้องการที่ทำกินของประชาชน กับการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ส่วนรวมค่ะ
การคุยกันเรื่องสทกวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ แต่ก็เอ่อชวนให้คิดต่อนะครับว่า นอกจากการให้สิทธิ์ทำกินในพื้นที่เสื่อมโทรมแบบนี้แล้วเนี่ย การจัดการที่ดินป่าไม้ในภาพรวมระยะยาวของประเทศเรา ควรจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืม
ถึงจะสร้างสมดุลที่ดีที่สุด ระหว่างการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ กับความมั่นคงในที่ดินทำกิน แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ